ทุตัดรอบสโล่สองครับ<ม>อ่ารอบเครื่องพันแปดแล้วก็พีดีโอห้าร้อยสี่สิบอันนี้จะลองอปรับความเร็วขึ้น เป็นสโลสามครับ